รู้เท่าทันภัยร้ายจากมิจฉาชีพในโลกดิจิทัล ในปัจจุบัน ผู้คนได้มีการเข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ตมากกว่าในอดีต ซึ่งก็มีทั้งผลดีและผลร้าย ผลร้ายที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ภัยร้ายจากมิจฉาชีพในโลกดิจิทัล ซึ่งมีทั้งรูปแบบ SMS ข้อความ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางโทรศัพท์ ในกรณีของ SMS หรือข้อความ ผู้มิจฉาชีพมักจะส่งข้อความในลักษณะที่เกินจริง เช่น คุณได้สิทธิ์ลุ้นรับโชค ได้รับของรางวัล หรือแนบเว็บไซต์ที่น่าสงสัยมาด้วย และถ้าหากเราเผลอกดเข้าไปในเว็บไซต์ที่ส่งมา อาจจะถูกหลอกให้โอนเงิน ใส่เลขบัญชี หรือใส่ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญได้ วิธีการดูและระวัง SMS หรือข้อความที่ส่งมา 1. ดูแหล่งที่มา 2. เนื้อหาข้อความดูเกินจริงไม่น่าเชื่อถือ 3. เราสามารถยกเลิกข้อความ SMS เสริมอื่น ๆ ได้โดยกด *137 แล้วโทรออก ในกรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ มิจฉาชีพอาจจะโทรมาแล้วอ้างว่าเป็นหน่วยงานต่างๆ อย่างตำรวจ บริการขนส่ง หรือธนาคาร ซึ่งเราสามารถตรวจสอบเบอร์โทรที่ไม่รู้จักได้โดยการ 1. นำเบอร์โทรไปค้นหาใน Google 2. ติดตั้งแอปพลิเคชัน WhoCall หรือ 3. เราสามารถร้องเรียน กสทช ได้ที่เบอร์ 1200 โดยแอปพลิเคชัน WhoCall จะช่วยตรวจสอบเบอร์โทรที่โทรเข้ามา และยังมีการรวบรวมเบอร์มิจฉาชีพไว้ หากมีการโทรเข้ามาก็จะทราบได้ทันที ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android วิธีการใช้แอปพลิเคชัน WhoCall เมื่อเข้าใช้งานแอปครั้งแรก จะมีการชี้แจงนโยบายต่างๆของแอป ให้เรากดยอมรับและดำเนินการต่อ ถัดมาแอปจะขึ้นให้ตั้งค่าการโทรเริ่มต้น เมื่อเราเลือกให้แอป WhoCall เป็นแอปเริ่มต้นแล้ว จะมีการยืนยันตัวตนผ่าน Facebook หรือ Google และยืนยันตัวตนโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นเราจะได้รับรหัสยืนยันตัวตนทาง SMS ให้เรากรอกรหัสที่ได้รับลงไป และเมื่อกลับเข้ามาสู่หน้าหลักของแอป จะมีการนำทางไปสู่การตั้งค่า ให้ตั้งแอป WhoCall เป็นแอป SMS เริ่มต้น ถัดมาที่ปุ่มการป้องกัน จะเป็นการป้องกันหมายเลขโทรศัพท์ โดยให้เรากดปุ่มอัปเดตด้วยตนเอง เพื่อเป็นการอัปเดตบันทึกการโทรของเรา แล้วรอสักครู่สำหรับการอัปเดต และเมื่อกลับมาที่หน้าหลักของเราอีกครั้ง หากเรากดค้างที่เบอร์โทรศัพท์หรือปุ่มข้อความ จะมีแถบการใช้งานอื่นๆขึ้นมา หากเป็นเบอร์หรือข้อความที่น่าสงสัย เราก็สามารถกดบล็อกได้ ถัดมาหากเราต้องการตรวจสอบเบอร์น่าสงสัย ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์แว่นขยายที่อยู่แถบสีเขียวด้านบน และจะขึ้นหน้าการค้นหาให้ใส่หมายเลขลงไป จากนั้นแอป WhoCall ก็จะบอกว่าเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพหรือบุคคลธรรมดา และเมื่อมีเบอร์โทรเข้ามา แอป WhoCall ก็จะบอกเราว่าเบอร์นี้โทรมาจากไหน โทรครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ในกรณีเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพ แอปก็จะระบุให้เราเลยว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของมิจฉาชีพ ทำให้เราสามารถรู้ได้ทันทีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอให้ทุกท่านระวังภัยร้ายจากมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ